คลิปนี้เอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะเลยว่าวันนี้คุณผู้ชายสั่งของมาเอาใจนั่นก็คือเก้าอี้นอนแบบพับได้ส่งมาเป็นกล่องลังใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
บอก ค่ะ เขา
ไม่ต้องประกอบเองนะ คือเขาประกอบมาให้แล้วมีหน้าที่แค่กางนอนเท่านั้น
เรา ตอนที่เห็น
นี่ก็ตกตะลึงมากๆ คือโอ้มันใหญ่อยู่เหมือนกันนะข้อดีของตัวนี้นะคะ
ซึ่ง
ก็คือเขารับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
ว่า
กิโลจากหุ่นเรานี่ก็เหลือๆอยู่แล้วค่ะทุกคน
ถ้าดูจาก วัสดุ
ทำจากหวายเทียมโพลีเอทิลีนรองรับความแข็งแกร่งแน่นอนเก้าอี้นอนตัวนี้สามารถปรับได้ถึง
ซึ่ง แถม
เก้า ระดับเลยนะทุกคน
ไม่วัน
ว่าจะเอนไปท่าไหนคือสะดวกสบายแน่นอนรุ่นนี้เขามีพนักพิงศีรษะมาให้เก็บก็ง่ายแค่พับเก็บก็คือสะดวกสบายมากว่าเราจะหิ้วไปวางที่ไหนจะไปนอนที่ไหน
รุ่น วิธี ไม่
แค่วางแล้วก็กางคือได้เลยชิลยังไงคือได้หมด
จะ ใครอยากได้พิกัดเดี๋ยวเราแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะ
บอกเลยว่านอนสบายขึ้นมาก